ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MKR Auto วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับอนาคตของรถยนต์ที่ทุกคนรอคอย นั่นคือ Honda Civic Hybrid รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า Honda ได้สร้างนิยามใหม่ของความยั่งยืน สไตล์และเทคโนโลยีรุ่นนี้คือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างทั้ง สาม อย่าง หากคุณกำลังมองหารถที่มีประสิทธิภาพ ฉลาดและทันสมัยในทุกมิติ Honda Civic Hybrid สองพันยี่สิบห้า คันนี้คือคำตอบ ภายนอก Civic Hybrid ใหม่ยังคงรักษาความโฉบเฉี่ยวแบบสปอร์ตอันเป็นเอกลักษณ์ของ Honda ไฟหน้าเลดแบบบางเฉียบเชื่อมต่อกับกระจังหน้าสีดำที่ดูหรูหรา เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ลู่ลมและดูทันสมัย พร้อมล้ออัลลอยน้ำหนักเบาที่นอกจากจะสวยงามแล้วยังช่วยเรื่องสมรรถนะและประหยัดน้ำมันได้ดี ใต้ฝากระโปรง Civic Hybrid ปี สองพันยี่สิบห้า ใช้ระบบขับเคลื่อนไฮบริด สอง มอเตอร์รุ่นล่าสุดของ Honda ประกอบด้วยเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรแบบ Atkinson Cycle ที่มีประสิทธิภาพสูงทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้กำลังรวมประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าพร้อมแรงบิดที่ตอบสนองดีช่วยให้รถคันนี้เร่งได้อย่างนุ่มนวลทั้งในเมืองและบนทางหลวง หนึ่งในจุดเด่นสำคัญคือระบบไฮบริดอัจฉริยะ ที่สามารถสลับระหว่างโหมด อี วี โหมดไฮบริดและโหมดเครื่องยนต์ได้อย่างราบรื่นตามสภาพการขับขี่ เพื่อให้ได้สมดุลระหว่างพละกำลังและความประหยัดสูงสุด ระบบเบรกฟื้นฟูพลังงาน Regenerative Braking ยังช่วยกักเก็บพลังงานจากการชะลอความเร็ว ทำให้รถยิ่งประหยัดน้ำมันมากขึ้น Honda เคลมว่าสามารถวิ่งได้ประมาณ ห้าสิบ ไมล์ต่อแกลลอน รวมทั้งในเมืองและนอกเมือง ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่ประหยัดน้ำมันที่สุดในคลาสเดียวกัน เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะพบกับความทันสมัยและความสะดวกสบายในระดับพรีเมียม ดีไซน์ภายในเน้นความเรียบง่ายและใช้งานง่าย แผงหน้าปัดดูสะอาดตาพร้อมช่องแอร์แบบตาข่ายยาวเต็มความกว้าง ทำให้ดูโดดเด่นและทันสมัยหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายแผงหน้าปัดดิจิทัลให้ข้อมูลที่ชัดเจนและปรับแต่งได้ตามความต้องการของผู้ขับขี่ Honda ให้ความสำคัญกับประสบการณ์ผู้ใช้และการเชื่อมต่อเป็นอย่างมาก รถคันนี้มาพร้อมกับระบบสั่งงานด้วยเสียง อัปเดตซอฟต์แวร์แบบ Over the Air และแอปเชื่อมต่อ Honda ที่ทำให้รถกลายเป็นอุปกรณ์อัจฉริยะบนล้อ ระบบชาร์จไร้สายช่องเสียบ ยู เอส บี-C และระบบเสียง Bose สิบสอง ลำโพงระดับพรีเมียมเพิ่มความสะดวกสบายและความบันเทิงในทุกการเดินทาง ผู้โดยสารด้านหลังจะได้รับความสบายด้วยพื้นที่วางขาที่กว้างขวางและวัสดุหุ้มเบาะที่พรีเมียม รวมถึงช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังและเบาะนั่งแบบปรับอุณหภูมิได้ แบตเตอรี่ระบบไฮบริดถูกติดตั้งใต้เบาะหลังอย่างชาญฉลาด ทำให้พื้นที่เก็บสัมภาระยังคงกว้างขวางโดยไม่ลดทอนความสะดวกสบายภายใน ด้านความปลอดภัย Honda ได้ติดตั้งชุดระบบ Honda Sensing เวอร์ชันล่าสุดที่รวมระบบช่วยขับขี่และความปลอดภัยขั้นสูง เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับระยะห่าง ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบช่วยขับขี่ในช่วงรถติดระบบเบรกช่วยลดแรงชน และระบบเตือนออกนอกเลนระบบนี้ใช้กล้องมุมกว้าง และเซ็นเซอร์เรดาร์ที่พัฒนาขึ้นใหม่เพื่อจับสัญญาณคนเดินถนน นักปั่นจักรยานและรถยนต์อื่น ๆ ได้ดีขึ้น เมื่อขับขี่จริง Civic Hybrid ให้ความรู้สึกเงียบสบายและควบคุมได้ดีระบบช่วงล่างถูกปรับแต่งมาเพื่อดูดซับแรงกระแทกได้อย่างนุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นคงเมื่อเข้าโค้ง พวงมาลัยตอบสนองแม่นยำพร้อมกับการลดเสียงรบกวนและแรงสั่นสะเทือนที่เห็นผลชัดเจน ไม่ว่าจะเดินทางในเมืองหรือออกต่างจังหวัด รถคันนี้จะทำให้ทุกการเดินทางเป็นประสบการณ์ที่ผ่อนคลายและน่าพอใจ สิ่งที่ทำให้ Honda Civic Hybrid สองพันยี่สิบห้า โดดเด่นไม่ได้มาจากอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่เป็นการรวมกันของดีไซน์ที่ชาญฉลาด สมรรถนะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เทคโนโลยีล้ำสมัยและความน่าเชื่อถือที่ Honda สั่งสมมา มันถูกสร้างมาเพื่อผู้ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม แต่ยังคงต้องการความสวยงามและความสนุกในการขับขี่ นี่คือก้าวสำคัญของ Honda และวงการรถยนต์ซีดานขนาดกระทัดรัดโดยรวม สำหรับรุ่นและราคาคาดว่า Honda จะมีให้เลือกหลายรุ่น ตั้งแต่รุ่นพื้นฐานที่มาพร้อมอุปกรณ์ครบครัน ไปจนถึงรุ่นทัวริงที่มีเบาะหนัง ระบบแสดงผลบนกระจกหน้าและฟีเจอร์ขั้นสูงอื่นๆ ราคาจะยังคงแข่งขันได้ในตลาดรถยนต์ไฮบริดทำให้เป็นตัวเลือกที่เข้าถึงได้สำหรับคนที่อยากเปลี่ยนมาใช้รถยนต์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยไม่ต้องเสียสละคุณภาพหรือสมรรถนะ ในยุคที่ตลาดรถยนต์กำลังเปลี่ยนไปสู่ยุคไฟฟ้าเต็มรูปแบบ Honda Civic Hybrid เป็นสะพานเชื่อมที่สมบูรณ์แบบระหว่างเครื่องยนต์สันดาปภายในกับรถยนต์ไฟฟ้า ช่วยให้ผู้ขับขี่ได้สัมผัสประโยชน์ขององค์การขับขี่แบบไฟฟ้า พร้อมทั้งยังสะดวกในการเติมน้ำมันและมีระยะทางขับขี่ที่ยาวนาน ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟน Honda ตัวยง หรือแค่คนที่ชื่นชอบรถยนต์ที่ออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน ทันสมัยและรักโลก Civic Hybrid สองพันยี่สิบห้า คือรถที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการ ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดติดตามช่อง MKR Auto เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ